สวัสดีครับผมนายธีรพัฒนุผลเลขที่ 5 ขั้นตอนแรกครับไปที่ Top Plan แล้วก็ Sketch นะครับ แล้วก็ไปที่ Center Rectangle นะครับ กำหนดความยาว 3.5 นิ้วนะครับผม 3.5 นิ้ว 3.5 นิ้ว แล้วก็ กว้างนะครับ 2.0 2.0 นิ้วนะครับ แล้วก็ไปที่ <coughs> คำสั่งวงกลม ลากมาให้ชนสี่เหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ไปที่คำสั่ง ทิม ตัดเส้นที่ไม่ได้ใช้งานออก แล้วก็ไปที่คำสั่งวงกลมเหมือนเดิมนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา1วง แล้วก็กำหนด ตัว <coughs> เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 1.0 นิ้วนะครับ แล้วก็ไปที่ฟีเจอร์ครับ Extrude กำหนดความหนา 0.5 นิ้วนะครับ ต่อไปไปที่สเก็ตนะครับผม ไปที่คำสั่งลายนะครับ ลากเส้นตรงขึ้นมา1เส้นนะครับ แล้วก็ เส้นตรงตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ กำหนดขนาดนะครับผม เส้นนี้กำหนดไปที่ 0.5 นะครับ 0.5 นิ้ว แล้วเส้นยาวตรงนี้กำหนดไปที่ 2.0 ครับ 2.0 นิ้ว แล้วก็ทำการลากเส้นตรงขึ้นมาอีก2เส้นนะครับ ให้ชนกับตัวนี้นะครับผม แล้วเราใช้คำสั่งลายนะครับ ขีดเส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับผม แล้วก็ไปที่คำสั่ง mirror เราก็ครอบเส้นที่เราต้องการ copy นะครับ ไปฝั่งนู้น แล้วก็เลือก mirror เส้นตรงข้ามนะครับ แล้วเราก็ติ๊กถูก ทำการไปที่ feature extrude ขึ้นมา2ชิ้นนะครับ สูงจาก ฐานล่างสุดเลยนะครับ 1.5 อันนี้ฐานเรามีแล้ว 0.5 สร้างความสูงขึ้นไปอีก1นิ้วนะครับ ต่อไปก็ไปที่สเก็ต เลือกตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกวงกลม ลากออกไปถึงสี่เหลี่ยม เราก็ทำการ extrude ไปฝั่งนู้นนะครับ 0.5 นิ้ว แล้วก็ทำอีกฝั่งด้วยนะครับ ต่อไปก็ไปที่คำสั่ง วงกลมเหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์ไปจี้ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นจุดตรงนี้แล้วก็ สร้างวงกลม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง 1 นิ้วนะครับ แล้วก็ไปที่ฟีเจอร์ครับ Extrude Cut เราก็ลากให้ทะลุ2แผ่นเลยนะครับผม ติ๊กถูกครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยตามแบบครับ